ค่ะก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะวันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 26 มีนาคม 2567 คำทำนายนี้นะคะเป็นการทำนายโดยส่วนรวมไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะตอนนี้เริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ5 ดาบนะคะ5 ดาบคนวันอาทิตย์วันนี้นะคะจะทำอะไรต้องไม่ใจร้อนนะคะโดยเฉพาะใครที่ทำงานประเภท รวมทีมรวมกลุ่มนะคะการงานวันนี้อาจจะล่าช้าหรือมักจะโดนขัดแข้งขัดขานะคะนะจากเพื่อนร่วมงานจากเพื่อนร่วมทีมนะคะก็ได้ด้วยนะคะนะต้องใจเย็นนะคะต้องห้ามประทะด้วยนะคะ แต่ด้านของการเงินคุณจะได้รับข่าวดีนะคะใครที่รอคอยการเงินอยู่นะคะ นะจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านของเขาเรียกว่ามีโอกาสได้รับโชคนะคะจาก โชคจากการเสี่ยงดวงนะคะก็ได้ด้วยนะคะหรือบางคนก็มีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีนะคะโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้นะคะรวมทั้งนะคะมีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะปรับเปลี่ยนเงินเดือนนะคะเงินโบนัสเงินปันผลนะคะก็จะได้ดีนะคะ7 เหรียญนะคะ การเงินก็เรียกว่า คำนวณการเงินแทบทุกวันนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะเป็นอย่างดีนะคะก็เรียกว่าใครที่ทำงานประเภทเกี่ยวข้องกับ บัญชีนะคะช่วงนี้คุณทำออกมาได้ดีนะคะก็เรียกว่าละเอียดแล้วก็รอบคอบดีนะคะ มองโดยรวมแล้วนะคะการเงินเอาตัวรอดได้อย่างสบายนะคะ6ถ้วยนะคะจะได้เจอเพื่อนเก่าๆบางคนก็มีโอกาสได้กลับไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆที่เราได้กลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ นะบางคนก็กลับถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะไปเยี่ยม ญาติพี่น้องนะคะคุณพ่อคุณแม่บุตรหลานบริวารนะคะได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่โกรธกันนะคะมาก่อนหน้านี้นะคะก็มีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุยมายูเทิร์น return กันใหม่นะคะ คนโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะบางคนเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะเขาเรียกว่ารักต่างวัยนะคะได้ด้วยนะคะโชคลาภนะคะ1เหรียญนะคะจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะเขาเรียกว่าคนดวงเฮงนะคะ เลขมงคลจากไพ่24มีเลข5 1 7 6นะคะ5 1 7 6นะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ5เหรียญ คนวันจันทร์นะคะรายจ่ายมารออยู่หน้าประตูเลยนะคะเขาเรียกว่าค่าโน่นค่านี่ค่านั่นนะคะเต็มไปหมดหรือบางคนเขาเรียกว่ามีดวงใช้จ่ายเงินเป็นก้อนได้ด้วยนะคะ2เหรียญนะคะการเงินเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ นะได้มาจ่ายไปนะคะหมุนติ้วๆเลยนะคะมีโอกาสกดบัตรเครดิตนะคะมีโอกาสหยิบยืมทางด้านของการเงินนะคะได้ด้วยนะคะจะทำอะไรในช่วงนี้นะคะคนวันจันทร์นะคะต้องละเอียดต้องรอบคอบนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะคะหรือใครหลายๆคนก็เรียกว่ามีความ ละเอียดและก็รอบคอบมากขึ้นนะคะนะอดีตที่ผ่านมานะคะก็เรียกว่าใช้จ่ายมาเยอะนะคะทำให้เรา รู้จักค่าของการเงินมากขึ้นนะคะบางคนนะคะในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปวัดไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมนะคะ นะไปสวดมนต์ไปขอพรนะคะได้ด้วยนะคะ6ไม้เท้านะคะ การงานยังไปได้อยู่เรื่อยๆนะคะใครที่ว่างงานนะคะก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะนะด้วยอิทธิพลของ6ไม้เท้านะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินช่วงนี้ก็ต้องรัดเข็มขัดนะคะ รายจ่ายมันเยอะแต่เราก็ต้องรู้จักประหยัดนะคะรู้จักอดออมด้วยนะคะส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะรู้สึกเหนื่อยๆนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข5206นะคะ5206นะคะ ต่อไปคนวันอังคาร Temperance นะคะชีพจรลงเท้ามีดวงเดินทางนะคะ บางคนก็มีดวงโยกย้ายที่อยู่ด้วยนะคะโยกย้ายที่อยู่โยกย้ายที่อาศัยนะคะการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะช่วงนี้นะคะ โหดวงดีคนวันอังคารนะคะ นะใครรอคอยการเงินอยู่บ้างนะคะเขาเรียกว่าจะมีโอกาสมีโชคนะคะมีโอกาสได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะหรือบางคนก็เรียกว่าเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะนะซื้อบ้านใหม่นะคะที่ดินใหม่นะคะเกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองนะคะอสังหาริมทรัพย์นะคะกู้แบงก์กู้ธนาคารก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ในด้านของการงานนะคะ มีโอกาสได้งานนะคะใครที่ว่างๆงานอยู่นะคะเขาเรียกว่าการงานยังไปได้ดีอยู่นะคะมีลูกค้าเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะการเงินไม่ขาดมือนะคะเดอะสตาร์นะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปพักผ่อนในสถานที่ที่เย็นๆในสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะเขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้กลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ นะมีโอกาสไปกินไปทานอาหารร่วมกันนะคะกับคนรักนะคะกับคนในครอบครัวนะคะ คนโสดนะคะในช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่า มีโอกาสพบคนถูกอกถูกใจนะคะได้ด้วยนะคะบางคนเจอกันทางโลกออนไลน์นะคะโลกโซเชียลนะคะ Temperance นะคะเขาเรียกว่าออนไลน์นะคะที่จะอาจจะ การ พูดคุยกันทาง โลกโซเชียลได้นะคะ รวมทั้งนะคะใครบางคนมีดวงเขาเรียกว่าอยากทำศัลยกรรมนะคะเสริมเติมแต่งนะคะความสวยความงาม ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะจะมีโชคมีลาภจากบ้านเลขที่นะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข4407นะคะ4407นะคะ ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ3ถ้วยนะคะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะเกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันในครอบครัวนะคะบางคน มีโอกาสได้รับคำเชิญนะคะไปร่วมงานเลี้ยงงานฉลองนะคะงานสังสรรค์นะคะฮาเนฮาปาร์ตี้นะคะก็ได้ด้วยนะคะหรือกินทานอาหารร่วมกันนะคะกับคนในครอบครัวนะคะก้าวไม้เท้านะคะงานการงานนะคะงานเยอะหรือเรียกว่าความรับผิดชอบนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะเยอะแยะเลยนะคะ5ดาบนะคะอึดอัดใจบางสิ่งบางอย่างบางคนนะคะใครที่ทำงานประเภท ลูกจ้างประจำนะคะในช่วงนี้นะคะนะต้องระวังเพื่อนร่วมงานนะคะนะมักจะโดนกดดันจากเพื่อนร่วมงานหรือกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะนะอยากออกงานอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงานรู้สึกอึดอัดหรือบางคนก็เรียกว่าอยากลาหยุดหลักอยากลาพักร้อนนะคะได้ด้วยนะคะนะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะวันนี้ต้องระวัง เพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมงานนะคะมีโอกาสโดนขัดแข้งขัดขาหรือการงานวันนี้อาจจะทำให้ล่าช้านะคะได้ด้วยนะคะ บางคนทำไปบ่นไปก็ได้นะคะนะ เขาเรียกว่าอยากออกอยากย้ายนะคะแต่ก็ยัง บางคนก็ยังเขาเรียกว่ายังหวงเกี่ยวกับการงานที่ทำอยู่นะคะอยากบางอารมณ์ก็อยากย้ายบางอารมณ์ก็ยังอยากจะอยู่นะคะเขาเรียกว่าทำไปบ่นไปนะคะ นะอารมณ์ช่วงนี้นะคะคนวันพุธผันผวนแปรปรวนนะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยนะคะส่วนทางด้านของ การเงินนะคะนะการเงินก็ยังมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะแต่สำหรับใครบางคนนะคะในช่วงนี้นะคะรายจ่ายมักจะหมดไปกับโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะมักจะหมดไปกับความสวยความงามนะคะเสริมเติมแต่งศัลยกรรมนะคะหรือก็เรียกว่า อย่างน้อยๆก็เปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนสีผมนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะคนโสดนะคะใครบางคนนะคะยังเป็นความรักที่ยังไม่อยากจะเปิดเผยหรือเรียกว่ายัง แอบเป็น แอบเป็นเบอร์2ของใครอยู่หรือเปล่านะคะมักจะเป็นความรักที่โดนขัดขวางนะคะโดนขัดขวางจากคนรอบข้างมักจะโดนขัดขวางจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะหมายเลข3952นะคะ3952นะคะ ต่อไปคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ The Empress นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะช่วงนี้คนวันพฤหัสโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะนะด้านของการงานนะคะบางคนก็เรียกว่าทำงานนะคะควบคู่2อย่าง3อย่างในเวลาเดียวกันนะคะขยันนะคะกระตือรือร้นนะคะงานทางด้านประเภทความสวยความงามนะคะเสื้อผ้าหน้าผมนะคะนะงานทางด้านประเภทนี้นะคะมักจะมี ลูกค้านะคะที่เป็นผู้หญิงเข้ามาใช้บริการค่อนข้างจะเยอะนะคะ สี่เหรียญนะคะการเงินรู้จักค่าของการเงินมากขึ้นนะคะบางคนก็เรียกว่าอยากเก็บอยากออมอยากจะประหยัดอยากจะมัธยัสถ์นะคะก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ1ไม้เท้านะคะการงานนะคะแจมตลาดได้ดีนะคะนะใครที่รองานอยู่นะคะก็จะ ได้รับข่าวดีนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานบางคนนะคะในช่วงนี้เขาเรียกว่าทำงานทั้ง7วันเลยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักของคนมีคู่นะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะไพ่ความเป็นแม่นะคะก็ขึ้นมานะคะก็เรียกว่าใครที่มีอยากมีบุตรหลานบริวารนะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบคนถูกอกถูกใจบางคนเจอกันในสายงานนะคะก็ได้ด้วยนะคะโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข3 3 4 1นะคะ3 3 4 1นะคะต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ8ถ้วยคนวันศุกร์ในช่วงนี้พักผ่อนน้อยนะคะตื่นเช้านอนดึกหรือบางคนก็เรียกว่าหลับไม่ค่อยสนิทนะคะระวังความดันมึนงงๆนะคะปวดหัวไมเกรนพวกนี้นะคะหรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการงานที่ทำเข้ากะดึกนะคะก็ได้ด้วยนะคะ แต่ด้านของการเงินดีนะคนวันศุกร์นะคะจะได้รับข่าวดีนะคะบางคนนะคะจะได้โชคมีโชคมีลาภจากผู้หญิงผิวขาวนะคะจะนำความสำเร็จมาให้นะคะนะใครรอคอยการเงินอยู่ก็จะได้ดีนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะ10ไม้เท้านะคะงานเยอะนะคะงานเยอะความรับผิดชอบเยอะแยะมากมายใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับโกดังนะคะงานโรงงานใหญ่ๆนะคะงานเยอะมากนะคะเขาเรียกว่ามีโอกาสยกของหนักๆได้ด้วยนะคะต้องระวังเกี่ยวข้องกับระบบกล้ามเนื้อนะคะปวดหลังนะคะปวดแข้งปวดขานะคะ นะรวมทั้งการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอด้วยนะคะโอ้ย1เหรียญดวงเฮงคนวันศุกร์นะคะจะมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงช่วงนี้คนวันศุกร์เสี่ยงโชคทิ้งไว้นะคะ1เหรียญเขาเรียกว่าคนดวงเฮงนะคะ เสี่ยงโชคหรือมีก็เรียกว่าจะได้รับเงินโบนัสได้รับเงินปันผลนะคะใครเล่นหุ้นช่วงนี้ก็จะได้รับข่าวดีนะคะหุ้น การเขาเรียกว่าหุ้นจะขึ้นหรือบางคนในช่วงนี้ก็เก็บ นะคะสะสมเงินทองของมีค่านะคะนะมีโอกาสซื้อทองซื้อของมีค่ามาเก็บมากักมาตุนนะคะได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนมีคู่บางคู่นะคะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะทำงานคนละกะคนละเวลาอยู่กันคนละที่นะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะคนโสดช่วงนี้ใครบางคนยังโหยหาอดีตอยู่นะคะยังไม่ปล่อยวางกับอดีตนะคะ ช่วงนี้การค้าการขายนะคะของคนวันศุกร์ขายดิบขายดีค่ะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภเลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข8001นะคะ8001นะคะ ต่อไปนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์ ราชินีดาบ สามไม้เท้า คิงดาบโหความแกร่งนะคะคนวันเสาร์ช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าการงานนะคะเข้มแข็งมุ่งมั่นอดทนนะคะทำงานควบคู่2อย่าง3อย่างคนวันเสาร์ทำได้ดีนะคะหรือมีโอกาสได้ขยับขยายงานด้วยนะคะนะเป็นคนที่เขาเรียกว่าจะทำอะไรต้องทำให้ได้ต้องทำให้สำเร็จทุกอย่างต้องรอดทุกอย่างต้องไหวนะคะเขาเรียกว่าการงานนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะใครที่ทำงานทางด้านประเภท หน่วยงานราชการนะคะทหารตำรวจหรือ งานทางด้านประเภท เกี่ยวกับราชการนะคะ ค่อนข้างจะคุณเป็นคนรับผิดชอบดี หรือว่างานทางด้านที่ทำส่วนตัวนะคะ ธุรกิจส่วนตัวนะคะเขาเรียกว่าความรับผิดชอบนะคะ เกี่ยวกับด้านของการงานสิ่งต่างๆ คนวันเสาร์ทำได้ดีนะคะณช่วงนี้นะคะจะพูดจะคุยนะคะ จะติดต่ออะไรนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ The Lover นะคะ ความสำเร็จนะคะนะคำพูดมีเสน่ห์คำพูดเป็นเอก ช่วงนี้นะคะ ใครที่ทำงานประเภท ลูกจ้างประจำนะคะ อาจจะ เขาเรียกว่ามักจะได้รับคำสั่งจากผู้หลักผู้ใหญ่จากผู้บังคับบัญชานะคะ แต่ทุกอย่างคุณทำออกไปได้ดีนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะ แต่คุณผู้หญิงมักจะค่อนข้างจะบางคนนะคะขี้หึงขี้หวงนะในช่วงนี้นะคะ อาจจะจ้องจับผิดคนรักคู่ครองได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ยังเป็นความรักที่ยังดีอยู่นะคะ ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะ คนโสดนะคะ คนโสดในช่วงนี้บางคนเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว หรือว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ อยู่คนเดียวได้นะคะ บางคนก็มีโอกาสเขาเรียกว่าเพิ่งเจอเพิ่งปิ๊งนะคะ หรือว่าแค่อยากจะเช็คก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะราชินีดาบคิงดาบนะคะ ค่อนข้างจะละเอียดรอบคอบนะคะ เช็คแล้วเช็คอีกนะคะ ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวง เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข 0306 นะคะ 0306 นะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนายของคนเกิดทั้ง 7 วันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ